หก ขั้นตอนสำหรับการเตรียมพื้นที่กดเสาเข็มไฮดรอลิก Jack in Pile มีอะไรกันบ้างเราไปดูกัน หนึ่ง สำรวจพื้นที่และวางแผนงาน
ตรวจสอบพื้นที่ให้มีความเรียบพอสำหรับวางเครื่องจักรและอุปกรณ์
สอง ทำความสะอาดพื้นที่และเก็บสิ่งกีดขวาง
เช่น เศษวัสดุ ต้นไม้ หิน หรือสิ่งของอื่นๆ ออกให้หมด
สาม ปรับระดับพื้นที่เพื่อรองรับเครื่องจักร
เททรายหรือวัสดุรองพื้นเพื่อเสริมความเรียบและความเสถียรของพื้นผิว
สี่ ติดตั้งอุปกรณ์และติดตั้งเครื่องจักร
เช่น แผ่นรองรับ แม่แรง หรืออุปกรณ์เสริมอื่นๆ ให้พร้อมใช้งาน
ห้า ติดตั้งเสาเข็มตามแบบที่กำหนด
ทำเครื่องหมาย ตำแหน่งเสาเข็ม ตามแบบแผน ตรวจสอบความถูกต้องของตำแหน่งและระดับ
หก ตรวจสอบความปลอดภัยและความเรียบร้อยของไซต์งาน
เช่น รั้วกั้น เขตงาน ป้ายเตือนภัย
พื้นที่ของใครเคยกดเสาเข็มระบบไฮดรอลิก Jack in Pile บ้างช่วยคอมเมนต์กันหน่อย